แอนนะคะเป็นนักลงทุนปล่อยเช่านะคะ อสังหาคอนโดริมทรัพย์ปล่อยเช่านะคะ ด้วยการต่อยอดจากสลิปเงินเดือนนะคะ มาใช้ในการลงทุนแล้ววันนี้นะคะทำให้แอนรู้สึกว่ามีความที่แบบไม่ต้องอึดอัดใจในเรื่องของการทำ โอ ที หรือแม้แต่เราจะต้องกดดันตัวเองในเรื่องของการหารายได้เสริมต่างๆนะคะ ก็คือการลงทุนอสังหาคอนโดปล่อยเช่าเนี่ยตอบโจทย์กับพนักงานมนุษย์เงินเดือนแบบแอนเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะคะ หลายๆคนนะคะที่เป็นพนักงานประจำและอยากหารายได้ อยากลงทุนในช่องทางต่างๆนะคะเออแอนแนะนำเลยนะคะ ตรงนี้เพราะว่าแอนเนี่ยเป็นนักลงทุนที่มีผลลัพธ์จริงๆนะคะ ตรงนี้ซึ่งมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของแอนมากๆ และรายได้จากการที่ได้จากการลงทุนเนี่ยก็คือเข้ากระเป๋าเป็นรายรับช่องที่สองทุกๆเดือนนะคะ รับ cash flow กระแสเงินสดเนี่ยประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาททุกเดือน โดยที่เราไม่ต้องไปหารายได้เสริมอื่นๆเลย สามารถทำควบคู่งานประจำได้เลยนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ แอนยินดีให้คำแนะนำนะคะ